ดีจ้าวันนี้ป้าส้มมีผลงานนะคะ ที่ได้จากทุ่งปาติกนะคะ ที่ป้าส้มปรำคิดปั๊มทำวันนี้มาวันหนึ่งนะคะ ผลที่ได้ของป้าส้มก็คือ ที่แรกก็ยิบทุ่งนี้ขึ้นมาหน่วยนึงใช่ไหมคะ มวนมวนแล้วก็มัดเป็นคอ ตามรูปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะป้าส้มก็จะมัดแบบนี้ มัดมาจนสุดนะคะ นี่คือเส้นที่เซ็ตเร็ว แบบนี้นะคะ เส้นที่เซ็ตเร็วแบบนี้เลย นี่ซ่องเส้นค่ะ สองเส้น จะใช้ทั้งหมดเจ็ดเส้นนะคะ แล้วสิ่งที่ได้ พอทุกคนเห็นป้าส้มทำแบบนี้ พอจะเดากันออกไหมคะว่าป้าส้มจะทำอะไรกันจ๊ะ นะ มันเป็นสิ่งที่ อาชีพของเราเคยที่อ้อลบมึกกัน คือมันสำคัญนะนะคะ ป้าส้มจะเฉลยให้ดูนะคะ มันคือ ไข่มึกจ้า ป้าส้มทำไข่มึกเทียมไข่มึกปลอมลงเล่ นะคะเพราะว่าหน้าล่มนั่นเลยห้าไข่มึกไม่ได้ป้าส้มทดลองว่ามันคล้ายๆอยู่นะทุกคนเฮ้ยมันสวยมากเลยอะป้าส้มภูมิใจในผลงานชิ้นนี้ของป้าส้มมากเลยนะคะป้าส้มคิดว่าป้าส้มป้าส้มพานลองทำเล่ นะคะ แต่ป้าส้มก็ต่อเช้ามันไปทดลองก่อนพ้นออกมาตอบรับผันในป้าส้มยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวป้าส้มจะถ่ายทอดได้ชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ มาลุ้นกันว่ามึกจะมาเข้าลบของลุงไก่ไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อเช้าจะไปวางลบกับไข่ฟวงนี้กันเลยนะคะถ้ามันพลาดนะป้าส้มก็จะกลับมาทำอีกนะคะจะกลับมาทำอีกเพิ่มอีก นะคะเนี่ยใส่ถุงปลาติ๊กเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามนะคะแต่ป้าส้มบอกตรงๆว่าป้าส้มชอบผลงานชิ้นนี้มากเลยอ่ะมันมันสวยอะค่ะมันภูมิใจมันพอใจมันคล้ายกับไข่มึกจริงๆอะค่ะป้าส้มก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนน้ำแล้วอะมันจะแทนไข่มึกจริงๆได้หรือไม่นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ป้าส้มก็ยากลงต่อเช้าต่อเช้าว่างและก็ต่อรือเว้นไว้วันนึงและก็อีกวันหนึ่งนู่นแหละต่อได้ไปกู้รูพ้นกันค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะ